ผลวอลเลย์บอลชายไทยประเดิมเกมแรกกับญี่ปุ่นศึกชิงแชมป์เอเชียสู้สุดมัน ผลวอลเลย์บอลชายไทยญี่ปุ่นจบกันไปแล้วสำหรับนัดแรกในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม ณ เมืองอูเมียประเทศอิหร่าน โดยทีมชาติไทยจับสลากอยู่ในสาย บี ร่วมกับญี่ปุ่นและอุซเบกิสถาน ในการแข่งขันระหว่างวอลเลย์บอลชายไทย พบญี่ปุ่นวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการแข่งขันคือไทยแพ้ ญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสาม เซตคะแนน สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที ซึ่งในแมตช์นี้พักกีวอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ ส่งผู้เล่นประกอบไปด้วยอนุตตรพรหมจันทร์ กัปตันทีม บุญยฤทธิ์วงศ์ทร อนุรักษ์พันรำ ประเสริฐปิ่นแก้ว ธนทัศน์ทวีรัตน์ นภาเดชพินิจดี โดยมีธนพัฒน์เจริญสุขเป็นตัวรับอิสระ ใช้เวลาแข่งขันเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายไทย ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นัดถัดไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไทยพบอุซเบกิสถาน การแข่งขันในครั้งนี้แบ่งเป็น หก สายใช้การแข่งขันระบบพบกันหมดในกลุ่ม คัดเอาสองทีมที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มรวม สิบสอง ทีมเข้าไปแข่งขันรอบ หนึ่งถึงสิบสอง ส่วนทีมที่จบอันดับ สาม ของแต่ละกลุ่มไปแข่งขันจัดอันดับ สิบสามถึงสิบแปด ต่อไป สามารถรับชมถ่ายทอดสดนัดถัดไปได้ทาง ช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และทางออนไลน์